สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเปรมสุดาในเจาะข่าวด้อยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องข่าว Talk of the Town เลยค่ะ ว่าคุณ ดี โอ เอ็กโซ นะคะ สั่นสะเทือนวงการเลยค่ะ ข่าวนี้พูดเลยว่าเขาได้มีภาพหลุดกับสาวนิรนามคนหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ว่าเธอเป็นใครแต่ว่าดูแล้วเธอลงหลายรูปเหมือนกันสามรูปด้วยกันค่ะ มีอะไรพิเศษแล้วจากข่าวด้อยได้นำตัวเธอมาอยู่ในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
안녕하세요
เรามาทำความรู้จักเขากันดีกว่านะคะว่าเขาเป็นใครค่ะ
안녕하세요. 이름은 도하는입니다. 예.
คุณคุณโดฮานีนั่นเองนะคะ คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับรูปทั้งหมดนี้นะคะ แล้วคุณเนี่ยคิดว่าคุณคบกับคุณ อี เอ็กโซ เนี่ยคุณ ดี โอ เอ็กโซ มานานแค่ไหนแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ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 ใจเย็นนะคะ เออใจเย็นนะคะค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว
พูดไทยได้ตอนไหนคะเนี่ย
พอดีฮานึงเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีอะค่ะ คุณพ่อเป็นคนเกาหลีคุณแม่เป็นคนไทยอะค่ะ ก็อยู่ที่เกาหลีมาตั้งแต่สามขวบอะค่ะ
โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นเรามาดู discuss รูปที่เกิดขึ้น คุณเป็นตอนนี้คุณเป็น talk of the town มากเลยค่ะว่าคุณ ดี โอ เอ็กโซ เนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่น่าคบคุณอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าไม่น่ามีแฟนอยู่นะคะแบบนี้นะคะ
อ๋ออ๋อค่ะ
อ่าเราไปดูรูปแรกกันเลยดีกว่าค่ะรูปนี้มันเป็นรูปยังไงคะ
ภาพนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือว่าวันนั้นนะคะเฟรมออกไปช้อปปิ้งพอดีแล้วดันเจอพี่เขาอยู่ที่ร้านนะคะที่กรุงโซลที่ย่านเมียงดงอะค่ะทีนี้พี่เขาก็เลยถามว่า ไปกินข้าวด้วยกันไหมอะค่ะพอดีที่ เอส เอ็ม เขามีจัดปาร์ตี้นิดหน่อยนะคะคือทาง เอส เอ็ม เขาก็แบบเก็บเป็นความลับมากเลยนะคะก็คือจะไม่ให้มีเรื่องนี้ออกมาแต่ภาพมันก็ดันหลุดออกมาค่ะเพราะว่าเฟรมอดใจไม่ไหวค่ะคือโอปป้าเขาส่งรูปมาให้ที่เราถ่ายเซลฟี่ด้วยกันนะคะพอเราพออดใจไม่ไหวปุ๊บเฟรมเฟรมก็เลยลง ไอ จี ค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็ดังไปใหญ่เลยค่ะเฟย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เราไปดูรูปต่อถัดไปกันดีกว่านะคะรูปนี้เนี่ยในนี้หัวเปียกๆด้วยคืออะไรดูนะคะรูปนี้มีตั้งสี่รูปด้วยกันนะคะคุณ
อ๋อ ก็หลายคนสงสัยว่าลงรูปนึงแล้วไม่พอใช่ไหมอะคะก็คือเฟย์บอกเลยว่า
แบบทำไมต้องลงขยี้กันต่ออย่างนี้
อ๋อ <laughs> ขอพูดนิดนึงนะคะก็คือว่าพอเฟรมลงรูปนึงไปแล้วคนก็พอรู้จักเฟรมกันแล้วนะคะว่าแบบเป็นแฟนหรือคบหากันอยู่เฟรมก็เลยลงอีกรูปนึงเลยก็รูปนี้เฟรมสอบเสร็จนะคะแล้วเหนื่อยมากๆก็พี่เขาก็เลยไลน์มาหาค่ะว่าไปกินข้าวด้วยกันไหมอะก็เรียนอยู่มหาลัยโซล ก็ไม่มีอะไรนะคะก็พี่เขาก็เลยบอกว่าไปกินข้าวด้วยกันไหมเฟรมก็อ๋อไปค่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะคุณคุณพี่ไม่ต้องตกใจนะคะคือภาพนี้อะค่ะเฟรมไปกับทาง ทาง เอ็กโซ เลยอะค่ะ
ไปกันยกทีมกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะก็ทุกคนนะคะมีกี่คนก็ไปกันหมดเลยอะค่ะสภาพนี้นะคะก็ไม่ได้ถ่ายเองค่ะ อ่ะ พี่แบ็คยอนนะเบยอนแบ็คยอนเป็นคนถ่ายให้อะค่ะ
แต่มันออกแนวเกือบเซลฟี่นะคะรูปนี้
เอาเคยไม่ ไม่ได้เซลฟี่ค่ะพี่แบ็คเขาเป็นคนถ่ายให้จริงๆอะค่ะ
รูปสุดท้ายค่ะที่เป็นอันนี้ของออฟจุดถามมา
ภาพไหนอะคะยังไม่เคยเห็นเลย ตายแล้วค่ะ ตายแล้ว ภาพนี้ ภาพนี้ไม่รู้จริงๆ มาจากไหนคะเนี่ย ภาพนี้ไม่ได้ลงไอจีนะคะเนี่ย
แต่นี่มันเห็นว่าลงไอจีคนนี้คะ ใครเอาลงหรือคุณเอาลงเองหรือยังไง
ตายแล้วลงตอนไหนอะ
คุณช่วยอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพนี้เลย
เหตุการณ์นี้นะไม่น่าจะมีคนจับภาพได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นการซ้อมอยู่อะค่ะ พี่เขาก็เตรียมชุดกำลังจะขึ้นคอนเสิร์ต แล้วทีนี้ปุ๊บ FRAME ก็แค่เดินตามหลังพี่เขาเฉยๆอะค่ะ แล้วก็ภาพจับมาได้ยังไงก็งงอยู่อะค่ะ ไม่รู้จริงๆค่ะ
ค่ะคืนนี้คุณตามคุณ บี โอ เอ็กซ์ ไปถึงห้องซ้อมไปถึงทุกที่เลยหรือเปล่าคะ
ก็ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ ก็ตามไปทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าพี่เขาจะกินค่ะ
แล้วคุณจะตามอีกนานปะคะ
เออ ก็เรื่อยๆนะคะ
ที่ประเด็นคือดิฉันก็ตาม เอ็กโซ เหมือนกันนะคะ แต่เข้าโฆษณาก่อนค่ะแต่เข้าโฆษณา
Good girl. Woo! Oh, come on, baby. 자꾸 망설이지 말고 어서 들어와 내게. 월화수목금토일 보여줄게 신세계. 네 맘속 눈물을 멈춰줄게. Don't play me. Ow. 내가 원하는 건 그저 너일 뿐. 내가 필요한 건 너의 삶의 일부. 나와 갈 때까지 가는 거야. Me and you. Whoa. So listen up, 그 손 멈춰. 바라만 봐 절대 건드릴 수 없어. 애써 아무렇지 않은 척 두고 봐 너 잠시도 못 베길 girl. 나 같은 여자 흔하지 않아. 나는 달라. 나는 나는 남달라. 날 다른 여자와 비교하지 마라. 나는 달라. 나는 나는 남달라. 나는 나는 너는 몰라. 너는 너는 날 몰라. 너는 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 너는.